และตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราในรายการ
Let mom cook
โอเค วันนี้แม่จะมาทำอะไรให้หนูกิน
ไทย
อ๋อ เท่าที่เห็นมีกระเพาะปลาก็ไม่ได้เป็นกระเพาะปลา
ไม่น่าใช่ส้มตำโอเค
ถ้าทายทำไมก็คุยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าวันนี้กินกระเพาะปลา
เขินเลยเขินโอเคกระเพาะปลา
ครับ อ่า เป็นกระเพาะปลาไม่ใช่แบบโต๊ะจีนนะ เป็นกระเพาะปลาแบบที่กินกับเส้นหมี่อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เออ นั่นแหละกระเพาะปลาที่ขายทั่วไปอ่ะเออประมาณนั้นละกัน
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลย
โอเคมาดู อันดับแรกเลยก็กระเพาะปลา
ถ้าไม่มีกระเพาะปลาเนี่ย มันก็จะไม่ใช่กระเพาะปลา
ก็หนังหมูก็ได้บางคนเขาใส่หนังหมูแต่โอเคแม่ไม่ชอบแม่ชอบนี้นี่นี่ขนาดวันเนี้ยแม่เอาเลือกแบบว่าชิ้นเล็กนะเพราะจะได้ไม่ต้องหั่นนี่นะดูชิ้นเล็ก
อ่าให้หนังหมูแทนเนาะ โอเค อืม อืม
โอเค
ก็ใหญ่เนี่ย
ใช่เพราะปลาสำคัญเลยอ่าอันดับต่อไปก็คือเลือดเลือดนี่เหมือนเดิมแม่ต้มไว้ก่อน
อืม อืม อืม
หน่อไม้ต้มเรียบร้อย
ครับ
อันนี้อ่าอกไก่
อืม
อกไก่เดี๋ยวต้มแล้วเดี๋ยวมาฉีกฝอยๆโรยข้างบนอ่าอันนี้ปีกบน
อ่าโรยหน้า ปีกบอล
อันนี้นี่พิเศษส่วนตัวส่วนตัวกึ๋นไก่แม่ชอบเห็ดหอม
อ่า อืม
ไข่แม่ไม่ใส่ไข่นกกระทานะ
อ่าฮะ
เพราะว่าหนึ่ง ลูกมันน้อย
อืม
กินอะไรมันก็ไม่อิ่มคอเลสเตอรอลสูงด้วยกินนี่ดีกว่าหนึ่งคำหนึ่งลูกได้ไหม
ใช่ อืม ได้
หนึ่งคำหนึ่งลูกได้ไหมไม่ได้
<laughs>
สามเกลอ
นะฮะ
อันนี้เดี๋ยวไว้โรยหน้า
โรยหน้าแต่ว่าอันเนี้ยก็ก็คือไข่ต้มเนี่ยไม่ได้แบบใส่ลงไปในน้ำแกงใช่ไหมแค่แค่เอามาเหมือน
แล้วก็ อืม ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่เออเดี๋ยวก็แล้วก็ผ่าแล้วก็กินเลยสิครับเครื่องปรุงลูกน้ำตาล
อืม โอเค ครับ
ผงปรุงรสพริกไทยเออพริกไทยเดี๋ยวไว้โรยข้างบน
อ่า เข้าไป
ซีอิ๊วดำ ซอสหอย
ครับ
นิดหน่อยอ้อนี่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  แป้งลูก
ครับ
อ่ามีมีแป้งเท้าใส่แป้งเท้าไม่มีแป้งเท้าแป้งมัน
อืม อืม
ได้หมดแล้วสดชื่นนะแล้วก็เส้นหมี่
ได้ อันนี้ก็ขาดไม่ได้
อันนี้ ไม่ถ้ากินแบบไม่ใส่เส้นหมี่ไม่อิ่ม
<laughs> อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่หนูว่าชอบกินแบบนี้มากกว่า
อ่าใช่ค่ะมาดูตอนนี้แม่ต้มน้ำรอไว้ก่อนนะ
อ่า
ใส่ขิงหวานลงไปสักนิดนึงเพื่อว่าดับ ดับกลิ่นคาวเอไอตัวกระเพาะปลาลูก
อ่าอ๋ออันนี้จะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลวก
ไอ้กระเพาะปลานี่คือเขาต้องเอามาลวกก่อน
อ่าแต่ก่อนจะลวกต้องไปล้างก่อนลูกล้างขยำสักสองสามน้ำก่อนโอเคมาอ้าวมาล้างก่อน แต่ก่อนอะตอนที่ทำครั้งแรกแรกเลยอะ
อ่าฮะ
แม่ไม่รู้แม่ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาต้องทำยังไงนะแม่ก็พยายามขยำให้มันแบบว่า ให้มันออกให้มันหมดมันนะลูก
อืม
ให้มันนิ่มอ่ะเพราะว่าแม่เคยไปกินแบบซื้อแล้วโหกระเพาะปลาเขายังแข็งอยู่เลยอะลูกเราก็
อืม
เอ๊ะทำไมของเขายังแข็งอยู่นะเราก็ไม่รู้พอเรามาทำกินเองเราก็เลยเออลองขยำให้มันนานๆสิเออ
กระเพาะปลาเนี่ยหนูไม่เคยทำ
อ่า
หนู หนูก็อันนี้ความเข้าใจของหนูนะ
อืม
หนูคิดว่า แค่ล้างแล้วก็ต้มเลย
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อต้องเอามา ลวกเอาให้มันหมดมันก่อน
ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวดูนะถ้าขยำไปขยำมานะเดี๋ยวน้ำเขาแบบ
อืมอืม
เป็นมันนะลูกเออ
อืม
เนี่ยเริ่มมะเริ่มมันละ เริ่มมันถ้าอีกนานอีกนิดนึงเดี๋ยวก็เผือกแล้วล่ะเอ๊ะไม่ใช่เลอะเทอะแม่เนี่ยเลอะเทอะ
รู้ตัวเหมือนกัน
รู้รู้ โอเคอ่ะขออีกสักน้ำ
ในวันนี้ที่ที่ไปซื้อของมาเนี่ยเอาจริงกระเพาะปลาได้นะมันแพงที่ตัวกระเพาะปลาอย่างเดียว
อืม ใช่เพราะว่าเครื่องอย่างอื่นเนี่ย
เออ
ปกติ
อืม
เหมือนเหมือนที่ตอนเราทำอะไรนะปอเปี๊ยะที่เราบอกว่าแหมราคาเขาผันผวนอยู่ที่ไอ้
ใช่ อ่าต้นหอม
ต้นหอมจริงๆนะ อ่า แต่เนี่ยอยู่ที่กระเพาะปลาจริงลูก
อืม เพราะว่าอันเนี้ยอ่าสองขีด
สองขีดร้อยหกสิบลูก
ร้อยหกสิบอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่างเกรดที่ไม่ได้แบบสวยมากนะเพราะว่าถ้าเกรดสวยๆเนี่ยมันจะมาเป็นท่อนกลมๆเลย
นี่เล็กแล้วนะ อ่ามีมี โอ้โห อันนั้นขีดหนึ่งหลายร้อยเลยลูก
อ่า
แต่แม่ว่านะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
งั้นไงนะ ใหญ่เดี๋ยวเสร็จก็ต้องมานั่งหั่น
อืม
ถูกไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวไป
ไอ อันอันนี้คนอื่นชอบยังไงหนูไม่รู้แต่เวลาไปซื้อกระเพาะปลาผมเคยเจอร้านที่เขาใช้กระเพาะปลาท่อนใหญ่
อ่ะอ่ะอ่ะ เออ
ความรู้สึกว่ามันไม่อร่อยมันแข็ง
จริงจริง
อยากจะชอบไอ้ที่มันแบบเวลาตักกินแล้วรูปทรงมันไม่ซ้ำกันแม่พอจะนึกออกนะ
นึกออกลูกอ้าวเดี๋ยว รอน้ำเดือด รอน้ำเดือดก็ ลวกแล้วก็เอาผึ่งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ต่อไปเราก็ทำน้ำแกงเดือดแล้วนะลูกอ่ะเราก็มาลวกเขา
ครับ
ปุ๊บ ลวกเขานานนิดนึงก็ได้นะไม่เป็นไรเพราะว่าเรา
อืม
ชอบเปื่อยๆแล้วว่านานหน่อย
อืม
แต่เมื่อกี้แม่ก็ขยำก็มันก็นิ่มลง นิ่มลงแล้ว
เดี๋ยวไม่ไงมันก็ต้องไปต้มต่อในหม้อโน้นอยู่ดี
นี่ดูสิขนาดเมื่อกี้แม่ขยำทิ้งไว้ต้องสองสามน้ำเห็นไหมเห็นไหมยังมียังมีตัวน้ำมันเลย
อ่าฮะ อืม
ของอร่อยอะนะ
อืม
ทำลายสุขภาพอย่างที่เราคุยกันไว้เลยใช่ไหม
อืม ใช่ ก็ต้องกินแต่พอดี
อืมใช่
หรือไม่ก็สุขภาพเราอยู่ในมือหมออยู่แล้ว
สงสารหมอเหมือนกันนะ
อืม
โอ้จริงๆบางทีก็สงสารหมอนะ หมอห้ามนะขอนิดนึงนะ
อ่า
นะขอนิดนึงไม่เป็นไรหรอก
ใช่แล้วก็จริงๆถ้าจะให้ดีก็อย่าให้ถึงขั้นที่หมอจะต้องห้ามอะไรนะ
เอออย่าถึงขั้นนั้นเนี่ย เอาแค่แม่แม่หมอบอกว่าเบาได้เบาเบาได้เบา
หมอตักเตือน เออเอาแค่หมอตักเตือนมา
อ่าอย่าให้ถึงกับห้ามกันเลย
เออ
อ่าโอเคเมื่อกี้แม่บีบบีบดูแม่ว่าโอเค
เออ ครับ
นิ่มแล้ว ปิดไฟจ้า ใส่นี่ นี่แล้วกันเอ๊ะเอามาไว้นี่ดีกว่า
หนักไหม
หนัก
<laughs>
ไม่อย่างนี้มันตักมันถนัดกว่ากันไงลูกเออ
อ่าเข้าใจ
ไอเราก็แขนเล็ก
เนี่ยเลี่ยงคำว่าแขนสั้น
ทำไมหนูชอบใจร้ายกับแม่จังเลยถือหนูบูบี้แขนแม่แล้วเนี่ยอ้าวขิงไม่เอาเนาะ
<laughs> เนี่ย
อ้าวโอเค รอ
ครับ
นี่รอไว้ตรงนี้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปกันนะลูกนะ
ครับ
ของแม่มีปีกบนนี่
อ่า
อันนี้อกไก่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้มลงไปเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยตักออกมาฉีกโอเคไหม
อืม อือฮึ อันนี้ใครอยากจะแบบทำน้ำซุปโครงไก่อะไรก็
อ่า
แล้วแต่แล้วใส่ได้หมดตามความชอบ่
ใช
เพราะอย่างบ้านเราเนี่ยชอบใส่เครื่องในไก่เพราะว่าความชอบส่วนตัว
เออชอบส่วนตัวแบบว่าเออใครไม่ชอบก็ก็ก็
แต่มันก็กินได้
ไม่เป็นไร
อืม เราเคยเจอร้านที่เขาใช้ อ่าน่องสะโพกอะแม่
อืมอืม
น่อง น่องไก่อะเออมันเรียกว่าน่องนะเพราะว่าจริงๆน่องเล็กอย่างเงี้ยจริงๆเขาเรียกว่าปีกบน
ปีกบนลูก
เออหนูเคยเจอที่เขาใช้นั่นแหละน่องชิ้นใหญ่ๆเลยอะแบบตุ๋นจนเปื่อยเลยนะแล้วใส่มาทั้งทั้งชิ้นเลยอะก็อร่อยนะ
อ่า อืม
แล้วแต่คนชอบหนู
แต่คนชอบบางคนก็ชอบอะไรที่มันดูยิ่งใหญ่
เออก็คือเขาบางทีเขาก็เพิ่มมูลค่าไง
เออ ใช่เดี๋ยวนี้บางทีเห็นแบบแบบที่ที่ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ใส่มาทั้งทั้งโครงเนี้ยโอ้เฮ้ยมันก็น่ากินนะเว้ย
อืมอืม อืม ตอนนั้นไปกินที่ไหนไม่รู้เจออยู่ร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวไก่ อ่าเหมือนประมาณว่า ธรรมดา ห้าสิบ
อืม
พิเศษสี่สิบอะไรประมาณเอ้ยไม่ใช่พิเศษสี่สิบได้หรอ
เดี๋ยวมันทำสิ โอ้โหเฮ้ยร้านไหนพาไปกินหน่อยดิ
ธรรมดา ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบอะไรเงี้ยเขาก็สั่งพิเศษเลยหิวแม่งใส่มาประมาณครึ่งตัว
อ่า
<laughs> คือแบบเหมือนใส่แบบเหมือนไปชดชีวิตอะ
โอเค เดือดสักพักละแม่ก็ใส่ กึ๋นของแม่เลย
ก็เอ้ยยุดคนเดียวเลย
อ่ะให้นิดหน่อย แล้วก็
เขาก็ชอบเหมือนกันนะ
เห็ดหอมเห็ดหอมนี่นานๆหน่อยก็ดีนะเปื่อยดี
โอ้อันนี้คือ ครับ เปื่อยเปื่อยมันจะอร่อย
อันนี้พูดไปงั้นแหละกินไม่เป็นหรอก
แต่แต่อันเนี้ยคือเป็นส่วนหนึ่งที่หนูอะชอบใช้เห็ดหอมสดเพราะว่าหนูขี้เกียจรอมันเปื่อย
อ๋อ
เวลาผัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตุ๋นอย่างเงี้ยยังไงมันก็เปื่อย
อืม แต่แม่ว่าอื้อหือไม่รู้ดิแต่ไม่ไม่ไม่เถียงคนกินดีกว่าไม่เถียงคนกินดีกว่าเพราะแม่ไม่กินแต่ว่าแม่ชอบกินเห็ดหอมแห้งเวลาใส่แกงจืด
มันอ่ะ ไม่เถียงนะ เข้าใจ อันนี้ พูดให้ฟังแล้วกันในฐานะคนชอบกินเห็ดหอมอะนะ
อืม
คือถ้าเป็นของที่เราต้องตุ๋นนานๆอย่างอ่าเรียกว่าอะไรนะกระเพาะปลาหรือบางคนเขาใส่ในพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำดำ
อืม
หรือว่า บางคนก็ใส่ในแกงจืดพวกเนี้ยคือมันต้องต้มนานนะแม่
อืม
ยังไงมันก็เปื่อยใส่เห็ดหอมแห้งอะหอมไปเยอะ แต่ว่า อย่างบางทีอ่ะพวกที่เอามาผัดผักอ่ะแล้วบอกว่าผัดผักรวมมิตรแล้วใส่เห็ดหอมลงไปด้วยอ่ะหนูว่าเห็ดหอมสดดีกว่าเพราะว่ามันสุกง่ายไอเนี่ยมันบางทีนะเคยเจอผัดมาแล้วแบบมันยังกรุบๆอยู่เลยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
โอ้ โอเค อกไก่สุกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอาไปให้มันเย็นนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็
อืม ครับ
หนูฉีกนะ
ได้เอออกไก่เนี่ยแยกเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปฉีกแบบโรยหน้าเฉย
อืม ใช่เออเราเราแค่เอาไว้ไว้โรยหน้าเราไม่ได้แบบต้องเอามาปรุงในนี้ โอเค เอาละ ส่วน
ๆอืม
หน่อไม้เลย หน่อไม้
ก็ หน่อไม้นี่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
ใช่บางคนเขาไม่เอาแต่ว่า
อืม
โอ้โห เอาจริงนะ แม่เป็นคนชอบกินหน่อไม้
เออเข้าใจ
ขอเถอะว่ะ
แต่แต่หนูว่าถ้าเป็นกระเพาะปลาแบบเนี้ยมันต้องใส่
อ่า
นี่ความรู้สึกหนูนะถ้าเป็นกระเพาะปลาแบบที่กินเป็นกับเส้นหมี่อ่ะมันต้องมีมีหน่อไม้มีเลือดอ่ะ
อืม ใส่เลยนะ นี่นะใส่เลยนะ
ครับ
เออ มันจะได้เปื่อยๆลูก
แต่ถ้าเราต้องการจะทำกระเพาะปลาน้ำแดงอ่ะแบบที่ในโต๊ะจีนอ่ะเอออย่างนั้นเราไม่ต้องใส่
อื ม อืมอืม โอเค เดี๋ยวรอเดือด แม่ก็จะ
เริ่มปรุงรส
ปรุงรส ปรุงรสเสร็จ แล้วเดี๋ยวพอ สุดท้ายค่อยใส่เลือด
อืม
โอเค อ่า เอาแล้วนะ ฉันปรุงรสแล้วนะจ๊ะ ซีอิ๊วดำ อย่าเพิ่งบุ่มบาม อย่าเพิ่งใจร้อน
เดี๋ยวมันจะด
อ่า เพราะแม่ไม่ชอบดำๆ แม่แค่ชอบแบบว่าสีแบบ เหลืองๆ อ่อนๆ นะ นี่ขนาดบอกอย่าเพิ่งบุ่มบามนะ
ำอืม
เอาแค่เนี้ย
อืม
แม่ชอบสีประมาณนี้ โอเคปะ
โอเคแล้วแต่แล้วแต่แม่เพราะแม่เป็นคนทำ
โอเค เออจริงด้วย คุณได้สินนั้นเดี๋ยวนี้ ขอนี่นิดนึง เหมือนเดิม ของคู่ครัว ผงปรุงรส นี่ นี่วางใกล้กัน เดี๋ยวฉันหยิบ
หรือหยิบผิด
หยิบแป้งมันใส่เลย
ขอแยกเอาไว้ก่อนเดิมตัวที่หยิบผิดจริง
เดี๋ยวอร่อยแน่ เดี๋ยวงามไส้เลย
ๆแป้งมันมันใส่ทีหลังนะ
ใช่เลยเลยว่า โหนี่ถ้าสมมติเมื่อกี้แม่ตักแป้งมันใส่ไปนี่
เป็นก้อน
ทิ้งเลยนะ
ตักออกได้แม่ตักออกได้
เออตักออกได้เนอะเพราะมันจะเป็นก้อนเฉยๆ โอเค เดี๋ยวชิม นิดนึง ไม่จัด ไม่จัดจ้านในย่านนี้
ก็ปรุงเพิ่ม กระเพาะปลาที่กินแบบคนไทยก็ไม่ต้องปรุงให้มันแบบเสร็จในทีเดียวก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวคนก็ไปปรุงเพิ่ม
เดี๋ยวเขาก็ไปปรุง ใช่ เดี๋ยวเขาไปปรุงเพิ่ม อืม หนูชิมดู อยากได้จัดวันนี้หน่อยไหม
อืม
ได้ใช่ไหม อุ้ยตาย อุ้ยตายอุตส่าห์อุตส่าห์ตามมาจ้าสามเกลอโอ้โหแล้วคุณก็ไม่เตือนอ่ะ
เออ ไม่เพิ่งจะเหลือบไปเห็นมัน
เออคุณก็ไม่เตือนแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าแม่ทำอ่ะไม่ไม่ไม่มีขั้นตอนอยู่แล้ว
อืม
แม่ไม่ต้องหนึ่งสองสามอยู่แล้ว ชิมใหม่ชิมใหม่ เฮ้ย
อืม
เฮ้ยมันอร่อยขึ้นเลยว่ะเมื่อกี้เอ๊ะมันขาดอะไรวะ
อืม มันมันหอมมัน
เออมันหอมแล้วมันก็มีเผ็ดพริกไทยเพิ่มขึ้นโอเคใส่เลือด
อืม
เอ๋ ไอเรานี่เป็นคนชอบนะกระเทียมพริกไทยนะ แต่ดันลืม เอาละแม่จะไม่คนอะไรมากมายละ
อืมเดี๋ยวเลือดแตก
เพราะว่าเออเดี๋ยวเลือดแตก โอเคโอเคโอเค
อืม
อ้าวเดี๋ยวใส่แป้งมันนะลูกคนให้มันละคนให้มันละลายให้หมดนะ
อืม
เหมือนเดิมลูก ต้องให้ก็เดือดปักๆนะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่งใส่หมดเดี๋ยวเกิดมันหนาเหนียวไปมันอะไรไป
อืม
เพราะว่าแม่แม่แบบ แม่ทำอย่างเหนียวเลย
อืม
ว้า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  แต่ว่าคุณสมบัติเอ่ออะไรนะ
ตั้งมัน
แป้งมันเดี๋ยวมันจะคืนตัว
อืม
แต่ถ้าแป้งเท้าเนี่ยเขาจะไม่คืนตัว
อืม ก็แล้วแต่ว่าใครใช้อะไร
ใช่แล้วใครจะใช้อะไรแต่ว่าส่วนมากเรายังไม่ทันคืนตัวหรอก มันหมดก่อน
อืม
โอเค ของเหนียวอีกนิดหนึ่งน่าจะหมดเลยแหละ หมดเลยดีกว่าเหลือไว้ทำไม แหว่งเรียบร้อย นี่ อุ้ยยังเปื่อย โอเคปิดไฟชวบ
เออ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากเลยนะ
ไม่ยากหรอกก็บอกแล้วมันยากแค่ตอนไอ
มันดูเหมือนยากลองพูดอย่างนี้แล้วกันมันดูเหมือนยาก
อ่า
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่พวกเรารอคอยนั่นก็คือกิน
กินสิรออะไร
อันนี้ เอา นี่มาเติมนิดนึง
อันนี้แม่เติมพริกป่นนิดนึงตัดน้ำส้ม
เรารู้สึกว่าถ้าเป็น พวก
ขอแม่นิดนึงแม่นิดนึง
อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกระเพาะปลา
นิดเดียวก็อ่า
มันจะเติมพวกซีอิ๊วมันเข้ากันกว่ากว่าน้ำปลาละ
พอ ถูกต้องนะครับ
ขอชิมตัวกระเพาะปลาก่อนเลยนี่เมื่อกี้ไปเลือกชิ้นใหญ่มาเลย
รับรองว่าเปื่อย
อืม
รับรองได้
อืม ดีกำลังดีเลยเปื่อย
เปื่อยนะ อืมแบบถูกแล้ว
แล้วต้องกินกับเส้นหมี่แบบนี้นะ
อืม
อืม ดีว่ะ
เรา เรากินเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
ก็เขาก็กินกันแบบนี้ป่ะ
อืม
อืม
อืมกึ๋นกึ๋น
มันเข้ากันอยู่แล้วแต่หนูชอบกินใส่ไก่ฉีก
อืม อร่อย อืมแม่ให้เห็ดอืม
ขอบคุณครับจริงๆทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้หมดนะไม่ชอบไม่ชอบอะไรก็
อืม
ปรับเปลี่ยนได้หมดตามความชอบเลย
ตับก็อร่อยนะ
อืม
ตับอะ ตับไก่ก็อร่อยนะแต่ว่า ถ้าถ้าจะให้ดีก็คือเหมือนเดิม
ใส่ทีหลัง
ไม่ถ้าไม่ใส่ทีหลังก็คือ ต้มพอสุกแล้วตักออก
อืมอ๋อไม่งั้นเดี๋ยวคนไปคนมามันเละนะ
ใช่ ใช่ต้องครับ
อืม ชอบมากเลย
อืม
ชอบกระเพาะปลาเนี่ยชอบมากเลย คือ แต่ก่อนไม่ค่อยชอบกินกระเพาะปลา
อืมอืม
อืมจนแม่มาทำให้กินนั่นแหละ
อืม
ก็เลยรู้ว่าที่ผ่านมากินหนังหมู
มันก็อร่อยไปอีกแบบลูกหนังหมู ถ้าทำให้มันแบบเปื่อยๆมันก็อร่อยลูก
อืม อืม
เป็นไงลูกเลือดแม่นุ่มไหม
นุ่ม
อืม
อืมกินแล้วตังก่อนดีกว่า
โอเค
อ่ะแล้วก็วันนี้ก็จบไปแล้วครับอีกหนึ่งเมนูของบ้านเรา เอาจริงๆเหมือนทำยากแต่ทำไม่ยากเลยใช้เวลาไม่นานด้วย
ไม่ยาก อืม
อันนี้ในความคิดหนูเพราะปกติเมนูนี้แม่เป็นคนทำ
ครับ
หนูรู้สึกว่าโหมันต้องเป็นเมนูที่ใช้เวลานานแน่ๆ
ไม่นานแป๊บเดียวใช
เออจริงๆไม่นานเลยนะแป๊บเดียว
่
อืม ก็ ทำกินเองอร่อยถูกใจเรา
ใช่ลูก
ถูกใจคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่เป็นไรถูกใจเราของเราถ้าใครเขาไปทำก็ไปปรับเปลี่ยนรสชาติตามของเขา
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็อันนี้ถ้าพูดถึงกระเพาะปลาเนี่ย จะว่าหากินยากก็ยากนะ
อืม
ถ้าไม่ใช่แบบคนที่ สั่งตามแก๊ปอะเพราะว่าตามแก๊ปนี่มันร้านไกลๆเราก็สั่งได้ใช่ป่ะอย่างน้อยแถวๆบ้านเรานี่ไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ ไม่มีอ่ะ
ไม่มีแบบร้านประจำ
ไม่มีไม่มีแถวบ้านเราไม่เห็นมีร้านกระเพาะปลาขายเลย
อืม อืมเนาะ
เออจริง
ก็ถึงพูดไงว่า
เออ
มันจะว่าหากินยากก็ยากนะ
ยากนะ
เพราะบางทีเนี่ยบางบางร้านเขาขายแค่แบบตลาดนัดเย็นอันนี้เราไม่รู้ไงเราไม่เคยไปเดินดูทุกตลาดใช่
เออจริงอันนั้นจริงแต่เราก็ไม่รู้ว่านัดไหนอะเนาะ
โอเคก็เนี่ยแหละอยากกินอะไรก็ทำกินเอง
โอเคทำกินดีที่สุด โอเค
ครับก็วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันใครชอบก็ขอฝากกด
ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำอะไรกินกันใหม่ก็ฝากติดตามด้วยวันนี้
ครับผม อืม
วันนี้พวกเราก็
อืม กินดิรออะไร
ไปกินต่อแล้วนะ <chuckles>